ครับนักเรียนมาดูคำที่หกกันต่อนะครับหลังจากที่เราพักครึ่งแรกห้าคำแรกไปแล้วนะครับ นักเรียนช่วยตรวจสอบตรวจทานด้วยนะครับว่านักเรียนสะกด คำทั้งห้าคำแรกนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ ไปดูคำที่หกครับ คำที่หกคำนี้พยัญชนะต้นก็คือตัวตอเต่าออกเสียงว่าโตนะครับ โต แล้วก็ผสมกับสระอิ มีตัวสะกดคืององูนะครับงองูมาตราตัวสะกดก็คือแม่ กงนะครับตรงตามตัวเลยนะครับ สระอิเวลาผสมกับพยัญชนะต้นกับตัวสะกดจะยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับ อ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะครับ ตออิ ติ ติงอติง ตออิติ ติงอติงไปดูคำที่เจ็ดครับ คำที่เจ็ด พยัญชนะต้นคือ รอเรือออกเสียงว่ารอนะครับรัวลิ้นหน่อยนะครับรอผสมกับสระอะ และตัวสะกดมอม้าคือมาตราตัวสะกดแม่กลมนะครับ สระอะเวลา ผสมกับพยัญชนะต้นและ ตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นนะครับนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสะกดต้องสะกดให้ถูกต้องนะครับ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะครับ รออะระ ระ มอรำ รออะระ ระ มอรำสำหรับคำว่ารำนั้น สะกดได้สองแบบคุณครูและผู้ปกครองช่วยอธิบายนักเรียนด้วยนะครับเขียนได้สองแบบ กับคำว่ารำนะครับไปดูคำที่แปด คำที่แปดพยัญชนะต้นคือยอยักษ์ออกเสียงว่ายอ ยอนะครับผสมกับสระไอไม้ม้วนนะครับ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะครับ ยอไอ ใย ยอไอ ใยนะครับคำนี้ไม่มีตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะครับ มีพยัญชนะต้นและสระนะครับสะกดให้ถูกด้วย มาดูคำที่เก้านะครับ คำที่เก้าคือ สระอึนะครับสระอึและมีพยัญชนะต้นคือพอพานออกเสียงว่าโพ โพ นะครับ มีตัวสะกดคือ งองู ตรงกับมาตราตัวสะกดก็คือแม่ กงนะครับ สระอึเวลาผสมกับพยัญชนะต้นและ ตัวสะกดจะยังคงรูปเหมือนเดิมก็คืออยู่ด้านบนพยัญชนะต้นนะครับ ออกเสียงตามคุณครูเลยครับ พออึพึ พออึพึ พึงอพึง พออึพึ พึงอพึง มาดูคำสุดท้ายคำที่สิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พยัญชนะต้นคือมอม้าออกเสียงว่ามอ มอนะครับผสมกับสระอือ สระอือนะครับ และตัวสะกดก็คืององู มาตราตัวสะกดงองูก็คือแม่กงนะครับแม่กง เพราะฉะนั้น สระอือนั้น เวลามี ตัวสะกดมาด้านหลังนะครับ ตัวออ่างจะหายไปนะครับ จะยังคงเหลือเฉพาะ สระอืออยู่ด้านบนนะครับตัวสระอืออยู่ด้านบนแต่ตัวออ่างนั้นจะหายไปนะครับ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะครับมออือมือ มือ งอมือง มออือมือ มืองอ มืองนะครับเขียนลงในกระดาษนะครับ ครบทั้งสิบคำแล้วนะครับครึ่งแรกห้าคำครึ่งหลังห้าคำนะครับ ส่งคุณครูหรือผู้ปกครองให้ช่วยตรวจให้นะครับและอ่านให้ผู้ปกครองหรือ คุณครูฟังด้วยนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับการอ่านแจกลูกผสม สระผสมกับพยัญชนะต้นตัวสะกดนะครับเช่นเคยนะครับวันพรุ่งนี้สิบคำนะครับอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครับ